อ่ะมาครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาหาหนูนากันนะครับผม ซึ่ง ที่นี่จะเป็นหนูนานะครับ ที่เขาอ่าเป็นทุ่งนาครับ ที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราจะมา หา หนูแถวนี้นะครับผม ซึ่ง เราได้ ดักบ่วงไว้เป็น ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่ามันจะโดนหรือเปล่า ซึ่งตอนกลางวันผมไม่ไม่ได้มาดักนะครับ ผมเลยไม่ได้ถ่ายไว้ครับ พี่ชายผมมาดักไว้ก่อนนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นทุ่งนานะครับผม เดี๋ยวดักมัน เดี๋ยวดักไว้ตรงคันนาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า นี่ก็เป็นบ่วงนะครับ ที่หนูมันโดนแล้วนะครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
แต่ว่ามันขาดไปแล้ว เหมือนมีแมวหรือว่าตัวอะไรเอาไปกินก่อนนะครับ ปกติบ่วงมันจะไม่ขาดนะว่าเป็น
เอาไปกินละ
ลวดเหล็กนะครับ แต่ว่ามีตัวอะไรเอาไปกินอะ
ที่เราเห็นมันอยู่ตรงไหนวะ
เรียบร้อยแมว
เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ
น่าจะเป็นแมวนะครับ ที่เอาไปกิน
เหลือแต่หลักครับ
แล้วแต่หลักของเรา
เรียบร้อยครับนี่ทางเขา
นี่เป็นด่านของมันนะครับ
อ่า
เป็นทางของหนูนานี่ครับ ทางที่ขึ้นไปนี่ ไปเข้ารูตรงนั้น นี่ก็จะเป็นบ่วงนะครับผม <coughs> บ่วงที่เขาดักไว้นะครับ จะเป็นหนังกระติกนะครับผม เวลามันชนแล้วมันจะดีดขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นอีก หนึ่งที่นะครับผม <coughs> ยังไม่โดนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวถัดไปก่อน นี่เป็นคลองน้ำนะครับผม คลองน้ำ อันนี้ก็จะเป็นนาข้าว โดนแล้วนะครับผม หนึ่งตัว เห็นบ่เห็นบ่ นี่เป็นหนูนานะครับผม ตัวนี้อาจจะตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อาจจะดึงขึ้นมาดู โดนเอวครับ โดนเอว
วันไหนก็อยู่
อ่ะ พี่ถา การเลยครับ อาจจะไม่เห็นนะ <laughs> หนึ่งตัวแล้วนะครับผมหนึ่งแต้มแล้วนะฮะ นี่นะครับผม ได้กับข้าวแล้ว ใส่กระป๋องไว้
มันจะใส่ตรงไหนวะ
มีถุงอยู่ปะ
ก็น่าจะมีอยู่ ถ้าไม่ฉีกหมด
มา อันนี้ อ่าเดี๋ยวผมถือเอง
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่กันนะครับผม ทางนู้นนะฮะ
งานนี้
ไป
นี่จะหมด
แล้วนะครับผม หลังจากที่เราเดินมานานพอสมควรนะครับผมก็เห็น ต้นข้าว ดินดุกดิกดุกดิกดุกดิก เดี๋ยวดูว่าตัวใหญ่หรือเปล่า
อืม
เห็นปะโอ้เท่าเดิมนะครับตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้พี่ถาขึ้นมาให้ดู นี่นะครับผมเป็นหนู ตัว เท่าเดิมนะครับผมเท่าตัวนี้เลยไม่ค่อยใหญ่นะครับ สองแต้ม สวยงาม เป็นหนูนานะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่หนูอันนั้นนะเฮ้ยตัวแรกใหญ่กว่านิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวแกมไปให้เขาหน่อย
อือ
รับแกมเขาได้อะเด้
ได้แล้ว
ไปไปดู อันถัดไป นี่นะครับผมเวลาโดนเขากัดหลักพังหมดเลยนะครับพี่ตาเอาหลักให้ท่านผู้ชมดู นี่นะครับผม
ลักษณะมันก็จะประมาณนี้
ถ้ามีไอ้ตัวไอ้ตัวหนังยางที่มันดีดขึ้นมาเขาอาจจะกัดลวดว่ากัดอะไรขาดนะครับผม
ดักก็ขาด
นี่เราดีดขึ้นมามันก็เลยได้กัดหลัก รอดตัวไปนะครับหลังจากที่เราดูมานานพอสมควรแล้วเราจะไปดู เราดักไว้ที่สุดท้ายนะครับผม ว่าจะโดนหรือเปล่า ตอนนี้ยังอยู่ที่สองแต้มเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าตัวหนูค่อนข้างที่จะ ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่ใหญ่ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่ใหญ่ กว่านี้
เข้าใจ
นี่ครับเป็นรอยที่เขาดักไว้นะครับเขายังไม่ได้เอาออกนะ ไม่ได้เอาถุงออกนะแต่ว่ามัน นั่นแหละ
อืม
ต้องมุดเดี๋ยว
เบิ่งก่อนมันตรงไหน โอ้ลวดน้ำ พี่น้อง
มีดมีดมีด ถ้าเป็นเช่นนี้ผมขอรอฝั่งนี้แล้วกัน
ย่าง
ยังไม่ได้ ยังไม่โดนนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่พักของเราก่อนนะครับ
ตอนนี้ มันน่าจะมีสามแต้มแต่มัน มีสอง
แมวเอาไปแดกตัวนึง
ให้แมวไปตัว ยืนแท้
มันกระตุกบ่วงอยู่สามที่นะครับแต่ว่าที่หนึ่งแมวเอาไปกินแล้วนะครับผมเหลือสองที่ก็ได้โดนมา
สองถ้าลงด้วยสอง
นี่ครับ
แต่ถ้าคุณจะเป็น
เดี๋ยวเราไปดู
จะเป็นไม่
นี่ครับพอกลับมาถึงนะครับ <coughs> เราก็จะก่อไฟก่อนนะครับผม ออกมาทุ่งนาอย่างนี้เราต้องก่อไฟนะครับผม เพราะว่าอากาศตอนคืนมันค่อนข้างที่จะหนาวครับนี่ก็ จะปลายเดือนธันวาแล้วนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนธันวาแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องก่อไฟก่อนเดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์ที่นี่นะครับผม ใต้ต้นอ่าพุทรานะครับผม หาภาคอีสานเลยบักทันบักทันเนาะ
ต้นมะทัน
เออภาคอีสานนี่เรียกบักทันนะครับที่นี่เขาจะเรียกพุทรานะครับพุทราเล็ก พุทราป่า นี่นะครับผม ต้นค่อนข้างที่มีน้ำเยอะนะครับ ข้างๆคลองตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นคลองน้ำนะครับผมเป็นคลองน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนอ่าแม่กลองนะครับของ จังหวัดราชบุรีนะครับผม นี่นี่นะครับผมก็เป็นหนูนาที่เราหามาได้นะครับ แล้วเรามา <coughs> ก่อไฟแล้วเอาหนูไปชุบน้ำนะครับค่อยเอามาถอนขน เพราะว่าเราเวลาเราถอนขนเนี่ยเราต้องชุบน้ำก่อนนะครับ มันจะได้ ออกง่ายๆเห็นปะ เหตุผลดีต้องชุบน้ำก่อน นะครับ ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าทวนหัวค่ำเนี่ยหนูเล็กมัน หนูเล็กมันจะออกหากินก่อนนะครับหนูที่เป็นตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นหนูที่ตัวใหญ่เนี่ยเขาค่อนข้างที่ออกหากินตอนดึกๆนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะครับผม ก็ได้มาแล้วก็มานำมาถอดขนก่อน บางที อาจจะต้มน้ำแล้วก็ลวกเอาก็ได้ครับแต่ว่าอุปกรณ์ของเราไม่พร้อมนะครับเพราะว่าเรามาทุ่งนานะครับผม ก็เลยได้ก่อไฟแล้วก็เอาไปชุบน้ำแล้วค่อยมาถอนขนนะ เราจะทำ อาจจะดูยากกว่า
โอ้โห รอยมันกัดกัน
มันกัดกันปะ
อืม มันเรื่อยๆได้ดัง
เหมือนมีตัว
อืม
มีตัวมาโดนโดนแล้วมีตัวอื่นมากัดนะครับผม มากัดตัวที่โดน เละเลยนะครับ ก็ดีอยู่เนาะ อย่างน้อยก็ บ่เสียเที่ยว ได้อยู่ตัวหนึ่ง <laughs> พ่อเมียได้เด้ ซ้ำนี่ อย่างน้อยก็ใส่หนูถืออยู่ไหม
ว่าบ่ได้
มีเหล่าขาวเนาะ เกือบ พร้อมหนูวันนี้เด็กๆ <laughs> ตามทุ่งนานะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับผม มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับผมที่อยู่ตามชนบทนะครับใครที่ไม่กินหนูไม่รับประทานหนูก็ อ่าไม่ว่ากันนะครับผมไม่ดราม่านะครับเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านมาแต่ ตั้งนานแล้วนะครับผม ที่จะเป็นอ่า หนูที่อยู่ภาคกลางนะครับผม ถ้าค่อนข้างที่จะอินเตอร์หน่อย นี่ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม หนูค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับตามทุ่งนานะครับ เราก็เลยได้มีโอกาสออกมา ดักนะครับผม ซึ่งนะครับใครที่อยู่ตามเมืองกรุงนะครับที่อาจจะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับใครที่เคยมา ที่ใครทำงาน อยู่ตามกรุงเทพนะครับผม ถ้าใครคิดถึงก็สามารถกลับมานะครับผมเพื่อมา ใช้ชีวิตแบบบ้านๆวิถีชีวิตของเรานะครับผม ซ้ำเหนือกระดูกอ่อนเนี่ยออม
อืม
ขมๆเนาะ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับผมไม่ดราม่านะเพราะว่าหนูเนี่ยมันที่หนูหนูที่อยู่ตามทุ่งนาเนี่ยมันจะไม่เหมือนที่อยู่ตามตลาดโรงเกลือแถวอ่าปทุมธานีนวนครนะครับผม หรือว่าตามแถวตลาดไทยที่อยู่ <laughs> อะไรนะครับมันเป็นหนูที่อยู่ตามทุ่งนาครับเขาค่อนข้างที่กินอาหารที่ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่นะครับผมไม่ได้หนูที่อยู่ตามท่อระบายน้ำนะฮะ คนละเรื่องกันนะครับผมรสชาติก็ อ่าค่อนข้างที่จะละมุนลิ้น <laughs> เห็นไหม
แต่ว่าถอนยาก
โอ้โห สำหรับใครที่ไม่ทานก็ไม่เป็นไรนะครับผมใครที่ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับ
เล่นใต้หอย
อย่างเอาตำตัวสุดยอดกันเนี่ย
ได้เบิดแล้ว
เอาอย่างได้หน่อยอาจารย์ต่อ ฮะ เอากุชิมีแต่แกงอย่าง
อืม เต็มต้นอยู่ย่างอยู่ ต้นไม้ไผ่เขาก็ตัดมาไว้ให้อยู่เขียวเอียง โอ้ทำไมขั้นสิเหลือกิน
มันแห้ง
จะขนหนูจะขนมือ
นี่ครับผมเป็นหนูที่ เรา ถอนขนแล้วก็เผาเสร็จแล้วครับจะดูดำๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำออกแล้วก็ ปาดท้องของเขานะครับแล้วเอามาย่าง ข้าขอโทษแล้วเนาะ และนี่ก็เป็นหนูที่เราหามาได้นะครับแล้วเรานำมาถอนขนแล้วก็เอามาขึ้นย่างไฟนะครับผม จะเป็นย่าง ถ่านไฟนะครับ แบบนี้เลยง่ายๆแบบง่ายๆกินง่ายๆ ที่ทุ่งนานะครับผม มาเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกินข้าวน้ำกันเด้อครับผม อย่างหนูนะครับผม
กระทง
กินข้าวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆนะครับ
บรรยากาศ เก่า
ผู้ใดที่ออกไปจากบ้านนะครับ ให้หวนขึ้นมานะครับหากินอยู่ตามธรรมชาติบ้านเฮานะครับผม นี่เป็นหนูนานะครับอย่างหนูนาวันนี้ผมก็ได้ แนวมากินน้ำหลายอยู่ครับผม ว่าจะเป็นอ่า แจ่วนะครับผม <laughs> เป็นแจ่วแมงดานะครับเป็นน้ำพริกแมงดานะครับผม นี่จะเป็นน้ำพริกแมงดานะครับผมนี่ก็จะเป็นอ่า ตำถั่วนะครับผมที่เราเตรียมมานะครับตั้งแต่อยู่ที่บ้านนะครับผม ผมเปิดให้ดูนี่เป็นตำตำถั่วนะครับ ตำถั่วของเรานะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งกล่องนะครับผมซึ่ง ก็ธรรมดานะครับต้องกันกัน ไว้ก่อนนะครับผมนี่เป็นปลาทอดนะครับผม เป็นปลาทอดนะ นี่นะครับผม เราปิดไว้ก่อนนะรอหนูย่างเสร็จก่อนนะผมเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวด้วยกันเอ้ามันก็ปิดยากสายเถอะ นี่นะครับผม เราจะมีข้าวเหนียวนะครับผม เป็นข้าวเหนียวนะครับผม
เหนียวกับหมูย่าง
มีสองกระติบเลยนะครับผม สองกระติบเลยนะนี่จะเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันนะครับ เตรียมมาสองกระติบเลย นี่นะครับผมนี่เป็นข้าวเหนียวนะครับผม มานะครับผม เดี๋ยวเรารอ หนูย่างเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวกันนะครับผม
เห็นกองไฟนำจี
นี่ ยัง อีกอีกตัวยังย่างอยู่นะครับอีกตัวยังย่างอยู่ในนะ
โอเคโอเคโอเคนี่นี่มุมนี้มุมนี้สวย
นะนะฮะ อืม
เนี่ยมุมนี้งามเลย
ค่อนข้างที่จะ โอ้ แซ่บด้วยนะครับ พี่น้อง ของมันครับ เดี๋ยวมันนี่นี่ ตำหมกทั่วนะครับผม ผมตำมาได้บ้านแล้วตำมาได้เว้นนะครับ ขนแล้วเป็นหมกทั่วครับ นี่ผม ตอนปลามานำนะครับตอน ปลาร้านะครับผมจะเป็นตำถั่วปลาร้านะ อันนี้ก็จะเป็น ทอดปลานะครับผม อันปลาหน่อยพี่น้อง ปลาหน่อยนะครับ เอามา บะเข้มตายแล้วเนาะ กันตายพี่น้อง นะครับแล้วมีเจ้าน้ำพริกแมงดานะครับผม เดี๋ยวผมเอามากันหน่อยกัน โอ้แต่ว่า ปลาทอดนี่เข้มแห้ง <laughs> เข้มมากนะครับผม นี่ก็จะเป็น หนูนานะครับที่เราย่างนะ อ่า
ดูดู มันจะ
ว่างไว้ก่อนตัวนี้ว่างไว้ก่อน เป็น ข้าวเหนียวนะครับผม โอ้หนึ่งไม่ไหมครับพี่น้องผมหนึ่งมังแรงนี่
ควนหุยหุย
หนึ่งไม่ไหมนะครับ เดี๋ยวเรา ชิมมึงกันปิ้งหนูตำบักทั่วก่อนนะครับผมนี่เป็นตำบักทั่วครับ ปิ้งหนูโอ้พี่น้อง
ครับครับ
ค่าขนาด สุดยอด ขานะครับผมเป็นส่วนของขา วางก่อนวางก่อน มันเป็นตำบักทั่วพี่น้อง ซึ่งตำไปโดนเลยแหละบางช่วงมันจะคลายเครื่องแล้ว มันจะค่อนข้างที่จะคลายเครื่องแล้วนะครับ อืม ต้องใส่พวกเราปะ ตำหมกตัวนะครับตำหมกตัวปิ้งหนูครับผมมาพี่น้องกินข้าวแรงกันครับตอนนี้ครับ สีเที่ยงคืนเลยล่ะ
ขณะนี้เที่ยงคืนพอดีครับ
เที่ยงคืนเลยป่ะอืม เที่ยงคืนนะครับ กินข้าวเล็กพี่น้องบรรยากาศกัน ทุ่งไร่ทุ่งนาครับค่อนข้างที่จะอากาศก็ เย็นแล้ว นะครับผม บรรยากาศค่อนข้างหนาวแล้วนะครับผมเริ่มมีโอกาสอากาศเย็นถึงเขามาหน่อยแล้วนะครับ ให้พี่น้องกินข้าวกันเด้อครับ พอ บังไหม
บัดนี้ เมนูต่อไปคือก้อยบักหอยเชอรี่ได้พี่น้องบาด แต่ว่าเห็นไม้ไว้แล้วล่ะ แต่ว่าปลาควายอยู่กันเขาบ่บอดนั่นคนจะพามาหาอยู่ป่ามาหึ่งเอา หากิน เขาสิละหนึ่งเขาย่ามเต้าออกมาหากินสิแล้ว กินเขา ง่ายเขายังแล้ว ได้ปลาได้ยังเมื่อ
อ่านะครับผมหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะนอนก่อน พักผ่อนจะข้าวนะครับ กับอ้ายผมใส่ล่ะไม่อยู่ใส่ล่ะนี่คือบ่เห็น
บ่เห็นดอก
โอ้เห็นแต่ไฟ
กล้อง
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับทานข้าวกับปิ้งหนูนะครับทานข้าวเสร็จแล้ว
ถือว่าโอเคครับพี่น้อง
เออเดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนสักสักคราวหนึ่งนะครับ
มือนี่ถือว่า ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับถือว่าพายของเขามาบ่เสียเที่ยวนะ
เออ แบนบอ หลังเดี๋ยวเราทานทานข้าวกับปิ้งหนูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็จะเออ
โอ้ หาข้าวกับปิ้งหนู
แล้วแล้วเราก็จะนอนพักผ่อนจะคราวนะครับผมแล้วเราค่อยจะไปยามหนูต่อนะครับ
มันบ่งบอกถึงภาคเลยเนี่ย
โบเมียนะ
ภาคไหนวะเนี่ย
โอ้ผมเกิดกรุงเทพ
อ่า
โอ้ย
จริงเปล่าทำเนียงอย่างนี้กรุงเทพเหรอ
ผมเกิดกรุงเทพ อะไรเกิดกรุงเทพ
เออ
นะครับหลังจากที่เรา เอ่อทานข้าวเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนอนพัก
ไว้อัปเดต
จาก
รอบต่อไปครับ
เอ่อนอนพักจากคราวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอ่อไปเอ่อ ไปยามอีกรอบหนึ่งครับไปอัปเดตดูอีกรอบหนึ่งครับว่ามันจะมีหนูเข้ามาติดบ่วงของเราหรือเปล่านะครับ ว่านี่ค่อนข้างที่จะดึกแล้วประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับจะตีหนึ่งอะ
เที่ยงคืนขณะนี้เที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ
เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราพักก่อน
เดี๋ยวนี้ลมกำลังอ่าดูดูจากเปลวไฟเรานะดูจากเปลวไฟเรามันค่อนข้างจะเริ่มจะมีลม
อืม เดี๋ยว ลมค่อนข้างจะมีลมแล้วนะครับอากาศค่อนข้างที่เย็นนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับค่อนข้างที่จะอากาศเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะฮะ อันคืนแล้ว
พักผ่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยจะไปดูอีกรอบนึงดูรอบนี้เสร็จแล้วก็อีกทีก็พรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ
เช้าครับตอนเช้าเรา
เพราะว่ามัน
ก็
ดู นี้รอบ สุดท้ายนะครับก็อีกทีก็พรุ่งนี้เช้าเลยแล้วก็เก็บของกลับบ้านเลยนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเอ้ยหลายๆคนนะครับที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองกรุงนะครับไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับอัน
ก็สิได้เว้าภาษากลางมาอยู่ภาคกลางก็สิแล้วก็เลยได้เว้า
คิดฮอดบ้านนะครับ เออ ที่เอ่อที่ที่พูดภาษากลางนะครับก็เพราะว่าให้ภาคอื่นเขาฟังรู้เรื่องด้วยนะครับไม่ใช่กระแดะไม่ใช่อะไรนะไม่ได้กระแดะเด้อพี่น้องไม่ได้กระแดะนะครับเดี๋ยวภาคอื่นเขาจะฟังมาหูเรื่องนะครับก็เลยเดี๋ยว
ให้ภาคอื่นเขาเจ้าเข้าใจนำ เพื่อวิถี
ว่าพูดภาษากลางนะครับ
วิถีบ้านเฮาอยู่กินจังซี่
ปุ่นนะพูดเราอยู่ในมุมมืดปุ่นเด้อพี่น้อง
หาอยู่หากินจังซี่น้ำห่มไม้ห่มไหลทงไห้ทงหน้า
เออได้ยินบ่ได้ยินบ่มันก็เว้าภาษาซะแล้ว
หาอยู่หากิน
ลูกแมวบ่มีเด้นั่นน่ะไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปทั่วเนี่ย
บ่ให้เดือดร้อนบ่มีมีแต่ข้าวหากินได้เบิดอีสานเฮาบ่ให้เดือดร้อน
คมคัก เว้านี่โอ้ยคมคมกิ๊บ เพิ่นบอกอ่ะเอ้า
พอละ
พ่อบ่ อ่านะครับหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้วแล้วเราพัก แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู โอ้นี่บัวที่มันถือบ่วงโจ้นะ
อืมเห็นไหม
โอ้นี่นะครับผมที่หนูมันโดนบ่วงนะครับแล้วแมวมันคาบมานะครับผม
เห็นไหมได้เฉยเห็นไหม
โอ้ ตะวันตัวใหญ่เนาะนี่นะครับมันกัดขาดมาเลยนะครับไอ้เหมียวนะครับผม โอ้ เดี๋ยวเราไปดูที่เหลือนะครับผม ไปไหน
ลงมาลง
ยังไม่โดนนะครับผมตอนนี้ยังไม่โดน
ไอ้ตัวนี้เลยที่มันโดนตรงนั้น
นี่ มาแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหไอเหมียวเอ้ยกูว่าแล้วมึง เห็นแมวมานั่งอยู่นะครับตอนที่เดินมาเห็นแมวมันนั่งอยู่
ว่าแล้ว
ไม่ว่ามันทำอะไรที่ไหนได้มันเอาหนูเราไปแดกอะ เรียบร้อย
มันเจอมันมาเจอเราก่อนไง
แน่นอน
อืมมันมาพ่อเฮาก่อนแล้วมัน
เอาพอเข้าก่อนนะครับมันเล่แลนหนีก่อนนะครับมันยังไม่ได้กินอยู่นะครับที่เหลือก็เป็นนั่น
มันเลยล่าไปเลย อืม มันขาบมาพอดี
เหลือจากแมวนะครับ <laughs> โอ้มันกัดจนขาดเบิดแม่
มันยังบ่ทันได้ย่างเข้าบ้านเลย
ไปไปเมืองอีกตัวทัดไป
มันกัดไอ้นี่อะ
นะครับหลังจากที่เราเดินมาตั้งนานนะครับผม โอ้นางตัวคูอยู่ไหม <laughs> นะครับ เป็นแต้มที่สี่ของเรานะครับตอนนี้ค่อนข้างตัวใหญ่เลยนะครับผม นี่ ตัวใหญ่เลยนะครับผม
ไป
ปลดอยู่บ่เนี่ย
บ่
บ่ต้องปลดหรอกเนาะ นี่นะครับแต้มที่สี่นะครับผมไปเดินทางกันต่อ
ทางนี้ทาง
แต่มาตั้งนานนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมอีกประมาณสิบกว่า
เอาไปไว้ ต้องกินว่า
อากาศเริ่มเย็นขึ้นมากหน่อยเลยด้วย
เห็นไหม
ไม่โดนนะครับผมยังไม่โดนนะ
ยัง
ยังเงียบอยู่
อืม ดูหอด
สุ่มตัวใหญ่ไปทางนี้เบิด
อยู่บนนะปูแม่ ปูแม่และปูเทิก
เนี่ยครับมี ปูหนึ่งตัว
แล้วก็ปลา ปลาข้อ
คอหน่อยป่ะ
ปลาข้อน้อย ปลาข้อน้อยนำ ต้องดูมันต้องดูแสงสะท้อนที่ปลามันซุก มันจะซุกซ่อนเรา อืม อะไรเนี่ย
โอ้ ปลาซิว
ซิว
ลายหักปลาซิว
ได้ยังไง
มาครับทุกคนหลังจากที่เราไปดูมานะครับเราก็ได้มาแค่สองตัวเองนะครับผมตัวนี้ก็จะใจหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเล็กหน่อย เดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วนะครับผมไปดูอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะก่อไฟแล้วก็จะนอนแล้วนะครับผม ที่นอนก็จะนี่แหละครับกองฟางครับผมเอาเปมาด้วยนะ ผมเอาเปมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมคงจะผูกเปแหละนะครับผมแล้วก็นอน อ่ะเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะครับผม วันนี้ผมตื่นสายนะครับ พี่ผมไปเก็บ <laughs> กู้ อ่าที่ดักกลับมาหมดแล้วนะครับ เบิร์นว่าหนูไม่ติดสักตัวนะครับ
เช้า
ตอนตอนเช้ามาก็ไม่ไม่ได้หนูสักตัวนะครับผม เป็นยังไงเนาะหนาวบ่
เติบอยู่
หนาวคักที อากาศเย็นมากนะครับผม โหฟืนเอาหมดทุก
สุดยอด
ทุกหยดเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ <laughs> ใช้ฟืนหมด <laughs> อากาศเย็นมากนะครับผม
ห้องที่จะหนาวเย็นมาก
หนาวโคตรหนาว ผมก็จะต้องเดินทางกลับแล้วนะ ยังมืดอยู่นะครับผม เหมือนว่าหนูไม่ได้สักตัวนะครับ ผมตื่นสายผมไม่ได้ไปดูบ่วงกับพี่นะครับผม เดี๋ยวต้องเราต้องเดินทางกลับก่อนนะครับผม อี พี นี้ก็จบแบบนี้แหละ ง่ายๆจบแบบ <laughs> รุ่นเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมโอ้โหอากาศเย็นมากเลยนะครับผม นอนแทบไม่ได้เลยครับเมื่อคืนเนี่ย
บอกได้เลยหนาว
ตอนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอเล็กนะครับผมแล้วก็พี่ถานะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนในมุมมืด <laughs> สำหรับวันนี้ บ่ไหวบ่ไหวนะพูดพี่น้องเอ้ย ขอตัวไปก่อนครับผม